อยู่บ้านยายนั่น อันนี้คือกันนี่ ตกมาเป็นพักเป็นพัก แห้งอยู่หม่องหนึ่ง แห้งอยู่หม่องบ้านหนองเม็กนั่นแห้งอันนี้จะเป็น สถานีรถไฟเมืองอุดรธานีค่ะไปนี่ อยู่บ้านยายนั่น อันนี้คือกันนี่ ตกมาเป็นพักเป็นพัก แห้งอยู่หม่องหนึ่ง แห้งอยู่หม่องบ้านหนองเม็กนั่นแห้ง เออยังอีกแดงหนึ่งได้บัดยังอีกไฟแดงหนึ่งตรงพูน ตรงสิฮอดโรงพยาบาล บ่กี่นาทีก็ถึงโรงพยาบาลดอก ถ้าจริงๆแล้วมาปกตินั่นจะ ถ้ารถบ่ติดเนี่ยฮอดแต่โดนแล้วค่ะเนี่ย ขับรถคุณตาขับรถมาประมาณครึ้มตลอดเลยบ่เห็นแสงสว่างเลยเมื่อนี้ เบิ่งท้องฟ้านี่พุ่น พายุมันเข้าเข้ามันก็บ่ตกแฮงเนี่ยมันตกค่อยๆขนาดมานำทางก็เจอแต่ไฟแดง ถ้าเมื่อใดไฟเขียวก็เจอไฟเขียว ป่านนี้พอออกออกจากหนองเม็กมาก็ลิ้นมาบัดนี้ลิ้นมานำทางตลอด จังซี่ล่ะถนนมันก็บ่ค่อยนั่นปานใด มันชั่วโมงกว่าๆก็ฮอดแล้ว ลูกเขยขับแฮงฮอดเร็วปานนี้เพราะว่าเขาขับบ่อันนั้นนะ เขาขับได้สายตาเขาดีนะ มันจะลื่นเด้ ยิ่งฝนตกลิ้นสิแห้งคักล่ะค่ะ ให้พวกเอกชนมาเช่าค่ะ มันก็เลยเป็นศูนย์การค้า ยามแลงมาก็จะมีตลาดแลงค่ะ คนมาซื้อของกินค่ะ จะเป็นถนนคนเดินค่ะ ฝั่งทางขวามือยายนี่ ฝั่งนะคะ ทั้งสามล้อทั้งรถนักเรียนขับมอเตอร์ไซค์ โอ้ยยามมื้อเช้าจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยช่วงเร่งด่วน ผู้ใดก็อยากไปส่งลูกขนาดมานำทางก็เจอแต่ไฟแดง ถ้าเมื่อใดไฟเขียวก็เจอไฟเขียว อันนี้จะเป็น สถานีรถไฟเมืองอุดรธานีค่ะไปนี่ มันจะเป็นแบบว่าเอาใจวัดกันค่ะ ผู้ใดไปได้ก็ไปไผไปบ่ได้ก็จอด ใจวัดกันเป็นทางสามอ่าสาม ป่านนี้พอออกออกจากหนองเม็กมาก็ลิ้นมาบัดนี้ลิ้นมานำทางตลอด จังซี่ล่ะถนนมันก็บ่ค่อยนั่นปานใด ตลาดถนนคนเดิน เขาสิปิด ปิดบ่ให้รถแล่นเข้าไปเขาเจ้าจะปล่อย ให้แต่แต่พวกแม่ค้าแม่ขายมาขายของบอกให้ตาค่อยขับเอาย่านถนนมันลื่นนะคะ เทื่อรถบรรทุกเขาเจ้าแก่น แก่ยางเนาะน้ำยาง ยางมันจะถือถนนคนมาซื้อของกินค่ะ จะเป็นถนนคนเดินค่ะ ฝั่งทางขวามือยายนี่ ฝั่งนะคะ อันนี้จะเป็นสถานีรถไฟเมืองอุดรธานีค่ะ ไปนี่ คนมาซื้อของกินค่ะ จะเป็นถนนคนเดินค่ะ ฝั่งทางขวามือยายนี่ ฝั่งนะคะ ครึ้มตลอดเลยบ่เห็นแสงสว่างเลยเมื่อนี้ เบิ่งท้องฟ้านี่พุ่น พายุมันเข้าเข้ามันก็บ่ตกแฮงเนี่ยมันตกค่อยๆ ทั้งสามล้อทั้งรถนักเรียนขับมอเตอร์ไซค์ โอ้ยยามมื้อเช้าจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยช่วงเร่งด่วน ผู้ใดก็อยากไปส่งลูก เออยังอีกแดงหนึ่งเด้อบัดยังอีกไฟแดงหนึ่งตรงพู้น ตรงสิฮอดโรงพยาบาล อันนี้จะเป็นสถานีรถไฟเมืองอุดรธานีค่ะ ไปนี่ หวิดบ่น้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้หวิดตรงทางรถไฟบ่น้อนี่เนาะ อันนี้จะเป็นทางรถไฟเด้นี่ บัดนี้ตรงนี้มันบ่มีไฟแดงพร้อม บัดนี้พอออกออกจากหนองเม็กมาก็รินมาบัดนี้รินมานำทางตลอด จั่งซี้ล่ะถนนมันก็บ่ค่อยนั่นปานใด คนมาซื้อของกินค่ะ จะเป็นถนนคนเดินค่ะ ฝั่งทางขวามือยายนี่ ฝั่งนะคะ นี่คือเมืองอุดรธานี มันจะลื่นเด้ ยิ่งฝนตกรินสิแห้งคักล่ะค่ะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ฮอดแล้ว ลูกเขยขับแฮงฮอดเร็วปานนี้เพราะว่าเขาขับบ่อันนั้นนะ เขาขับได้สายตาเขาดีนะ เออยังอีกแดงหนึ่งเด้อบัดยังอีกไฟแดงหนึ่งตรงพู้น ตรงสิฮอดโรงพยาบาล ให้พวกเอกชนมาเช่าค่ะ มันก็เลยเป็นศูนย์การค้า มื้อแลงมาก็จะมีตลาดแลงค่ะ บ่กี่นาทีก็ถึงโรงพยาบาลดอก ถ้าจริงๆแล้วมาปกตินั่นจะ ถ้ารถบ่ติดเนี่ยฮอดแต่โดนแล้วค่ะนี่ ขับรถคุณตาขับรถมาประมาณให้พวกเอกชนมาเช่าค่ะ มันก็เลยเป็นศูนย์การค้า มื้อแลงมาก็จะมีตลาดแลงค่ะ มันจะลื่นเด้ ยิ่งฝนตกรินสิแห้งคักล่ะค่ะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์การค้าเป็นพวก แม่ให้พวกเอกชนมาเช่าค่ะ มันก็เลยเป็นศูนย์การค้า มื้อแลงมาก็จะมีตลาดแลงค่ะ นี่ล่ะนี่รถสิมาแออัดกันอยู่นี่ล่ะเอ้า แหย่กันไปเด้ยังวะผู้ใดไปได้ก็ไป ไผไปบ่ได้ก็ เสร็จแล้วค่ะอยู่บ้านยายนั่น อันนี้คือกันนี่ ตกมาเป็นพักเป็นพัก แฮงอยู่หม้องหนึ่ง แฮงอยู่หม้องบ้านหนองเม็กนั่นแฮง มันจะเป็นแบบว่าเอาใจวัดกันค่ะ ผู้ใดไปได้ก็ไปไผไปบ่ได้ก็จอด ใจวัดกันเป็นทางสามอ่าสามสองหลานเนาะ ฝนก็ตกพร้อม ไฟแดงอีกแล้วดิวิตมาเนาะวันนี้พ่อเอ้ย เจอแต่ไฟแดงเฮา บ่กี่นาทีก็ถึงโรงพยาบาลดอก ถ้าจริงๆแล้วมาปกตินั่นจะ ถ้ารถบ่ติดเนี่ยฮอดแต่โดนแล้วค่ะนี่ ขับรถคุณตาขับรถมาประมาณส่งหลานเนาะ ฝนก็ตกพร้อม ไฟแดงอีกแล้วดิวิตมาเนาะวันนี้พ่อเอ้ย เจอแต่ไฟแดงเฮา นี่แหละนี่รถสิมาแออัดกันอยู่นี่แหละเอ้า แย่กันไปเด้ยังวะผู้ใดไปได้ก็ไป ใครไปบ่ได้ก็ เสร็จแล้วค่ะ โอ้ยังอีกแดงหนึ่งเด้อบัดยังอีกไฟแดงหนึ่งตรงพูน ตรงสิฮอดโรงพยาบาล นี่คือเมืองอุดรธานี โอ้ยังอีกแดงหนึ่งเด้อบัดยังอีกไฟแดงหนึ่งตรงพูน ตรงสิฮอดโรงพยาบาล ศูนย์ศูนย์ศูนย์การค้าเป็นพวก แม็ก นี่คือเมืองอุดรธานี ศูนย์ศูนย์ศูนย์การค้าเป็นพวก แม็กไฟแดงนี้บ่ได้เพราะมันเป็นทางข้ามรถไฟ เป็นเป็นทางข้าม ทางรถไฟค่ะ มันก็เลยบ่มีไฟแดงค่ะให้พวกเอกชนมาเช่าค่ะ มันก็เลยเป็นศูนย์การค้า มื้อแลงมาก็จะมีตลาดแลงค่ะ ทางเนาะ หนึ่ง สองสามสี่ไหม
ทางข้ามรถทาง
ทางข้ามรถไฟนะคะ จะเป็นทางข้ามรถไฟมันบ่มีไฟแดง
ไฟแดง
ศูนย์ศูนย์ศูนย์การค้าเป็นพวก แม็ก นี่คือเมืองอุดรธานี ส่งหลานเนาะ ฝนก็ตกพร้อม ไฟแดงอีกแล้วดิวิตมาเนาะวันนี้พ่อเอ้ย เจอแต่ไฟแดงเฮา มันจะเป็นแบบว่าเอาใจวัดกันค่ะ ผู้ใดไปได้ก็ไปไผไปบ่ได้ก็จอด ใจวัดกันเป็นทางสามอ่าสาม โอ้ยังอีกแดงหนึ่งเด้อบัดยังอีกไฟแดงหนึ่งตรงพูน ตรงสิฮอดโรงพยาบาล เลียบทางรถไฟค่ะมันจะมีพวก ห้างร้านหลายๆดอก สมัยตะกี้หม้องนี้สิเป็นป่าสนเด้ค่ะ แต่ เลียบทางรถไฟค่ะมันจะมีพวก ห้างร้านหลายๆดอก สมัยตะกี้หม้องนี้สิเป็นป่าสนเด้ค่ะ แต่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์การค้าเป็นพวก แม่คนมาซื้อของกินค่ะ จะเป็นถนนคนเดินค่ะ ฝั่งทางขวามือยายนี่ ฝั่งนะคะ คนมาซื้อของกินค่ะ จะเป็นถนนคนเดินค่ะ ฝั่งทางขวามือยายนี่ ฝั่งนะคะ บ่กี่นาทีก็ถึงโรงพยาบาลดอก ถ้าจริงๆแล้วมาปกตินั่นจะ ถ้ารถบ่ติดเนี่ยฮอดแต่โดนแล้วค่ะนี่ ขับรถคุณตาขับรถมาประมาณ ทั้งสามล้อทั้งรถนักเรียนขับมอเตอร์ไซค์ โอ้ยยามมื้อเช้าจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยช่วงเร่งด่วน ผู้ใดก็อยากไปส่งลูกอยู่บ้านยายนั่น อันนี้คือกันนี่ ตกมาเป็นพักเป็นพัก แฮงอยู่หม่องหนึ่ง แฮงอยู่หม่องบ้านหนองเม็กนั่นแฮง ทั้งสามล้อทั้งรถนักเรียนขับมอเตอร์ไซค์ โอ้ยยามมื้อเช้าจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยช่วงเร่งด่วน ผู้ใดก็อยากไปส่งลูก มื้อนี้ยายถ่ายถ่ายบรรยากาศฝนตกรถติดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เมืองอุดร อีก ทั้งสามล้อทั้งรถนักเรียนขับมอเตอร์ไซค์ โอ้ยยามมื้อเช้าจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยช่วงเร่งด่วน ผู้ใดก็อยากไปส่งลูกให้พวกเอกชน